เสือ สิงห์กระทิงซ่า
มาถึงด่านสำคัญของเราฮะเราจะมาดูกันว่าการที่จะยิ้มสู้ได้ทุกเรื่องต้องไม่ประมาทเรื่องอะไรบ้างและถ้าอยากมีชีวิตที่ไม่ขัดสนนะฮะต้องเซฟเงินในบัญชียังไงให้ยิ้มได้นะฮะมาหาคำตอบกันในด่านนี้ฮะใช่
หรือ
ไม่ ทั้งคู่ครับสามสิบบวกแล้วต้องแซบงัดของเด็ดโชว์ความเซ็กซี่ให้แฟนๆได้ฮือฮาใช่หรือไม่ ไม่แล้วไม่โชว์แล้ว
นัด
คือผมไม่ได้อะไรนะผมไม่ได้ไม่ได้อะไรมากเรื่องพวกนี้แต่แต่ผมสังเกตว่าช่วงหลังอ่ะติดต่อมาแล้วพอติดต่อมาก็จะเมื่อก่อนจะถามไอ้บทอย่างนี้ได้ไหมบทอย่างนี้ได้แ
นัด ตอบใช่
อ่า
ต่ช่วงหลังจะเป็นแบบถอดเสื้อได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยจะคือทุกเรื่องจะมี
อ่า
ให้โชว์ซิกแพค
ฉากถอดเสื้ออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เหมือนมันเหมือนมันตามยุคกันนะเดี๋ยวนี้แบบต้องต้องมีบ้างนิดนึงแหละมั้งเออ
อืม
อืม
ทั้งคู่ฮะสตรองแค่ไหนก็มีมุมอ่อนแออยากได้กำลังใจจากคนรักบ้างใช่หรือไม่
ใช่ใช่
ใช่พี่นุ่นอยากได้ อะไรจากคนรัก
คือจริงๆเรา support กันอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเรื่องบางเรื่องมันไม่มีใครเข้าใจหรอกเนาะมันก็แค่เหมือนแบบอยากแค่ระบาย
ส่วนมากใครอ้อนใครกันมากกว่า
ทั้งคู่แหละค่ะ แต่ว่ามันแล้วแต่เหตุการณ์มันแล้วแต่อะไรคือถ้าเขาอยากได้อะไรเขาก็จะอ้อนบางทีมันอยากได้อะไรเขาก็จะอ้อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ้อนอ้อนเวลาอ้อนพี่หลุยอ้อนยังไงอ่ะนุ่น
อ้อนกันเนี่ยเหมือนจะตายเลยอ่ะ
อะไรเนี่ยเหมือนเหมือนจะขาดใจ
เออ
โอ้เนาะ
โอ้ยตายแล้ว
จะไม่เข้าไม่แต่ปกติเราจะเลยรุนแรงค่ะบางทีอยากได้อะไร
เหมือนปวดปวดฉี่ปวดอะไรทุกอย่างนัดล่ะนัดเคยอ้อนแฟนไหม
ก็ผมรู้สึกที่ผมชอบคนเนี้ยคือผมรู้สึกว่าคือผมพูดอะไรเขาตั้งใจฟังแล้วก็เคยมีคนบอกกันว่าเลือกแฟนให้เลือกคนที่เรากอดแล้วเรารู้สึกอบอุ่น
อุ้ยนี่ไปกอดเขาแล้วเหรอ
ครับก็
นัดนัดลองไหมนัดนัดลองไหมนัดลองนู่นนะ
แล้ว ตอนตอนเขาจะกลับประเทศไงเราก็กอดแล้วเราก็เออว่ะเรารู้สึกอุ่นแล้วแค่นั้น
อุ้ยอบอุ่น
แล้วเคยมีเสียงสองกับแฟนไหม
เราก็รู้สึก เออ ไม่ไม่ค่อยนะผมก็จะเป็นประมาณอย่างเงี้ยแหละมั้ง
พวกใครอะนะ
ก็เดี๋ยวข้างนี้ดีข้างนู้นดี
คือเขาเขาเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดอะไรเท่าไหร่ด้วยความที่เขากลัวว่าเดี๋ยวพูดกันไม่รู้เรื่องนะบางทีเขาจะพูดน้อย
น้องก็ไม่รู้จะหันหา
เขินหน้าแดงหมด
เออ
พูดไม่ถูกไปหมดเลยอะ
งุ้งงิ้งมีไหม
คุยกับเขามาคุยกับเขาเดี๋ยว
ต่อสายสิคุณรออะไรอ่ะ
ไม่ต้องขนาดนั้น
ทั้งคู่ครับสะกดคำว่าแก่ไม่เป็นว่างไม่ได้ต้องเข้าคลินิกจิ้มหน้าให้เป๊ะใช่หรือไม่
ไม่มีเลย
เออ
ไม่
ไม่ไม่ขนาดนั้น
ไม่หาหมอเลย
คือนุ่นว่าโบท็อกซ์สำหรับคนอายุสามสิบมันเป็นเรื่องปกติไปแล้วยิ่งด้วยวงการบันเทิงมันยิ่งปกติแต่สำหรับนุ่นที่ยังไม่ได้เริ่มไม่ได้แบบจริงจังอะไรขนาดนั้นเพราะเรามีความรู้สึกว่าไม่มีใครเคยทักเราว่าอายุขนาดนี้แต่ทำไมหน้าแก่จังอยู่แล้วอะเข้าใจไหมมีแต่คนบอกอายุขนาดนี้เออมันก็ปกติอะไรอย่างเงี้ยเออสมวัย
เออ สมวัย
นัดก็ไม่ทำเลย
จริงๆผมทาครีมอะไรเยอะนะก่อนนอนก็จะแบบมีครีมเป็นครีมจากเกาหลีอ่ะ
อ่าอุ้ย
อะไรก็เกาหลีเกาหลี
หายใจเข้าหายใจออกเป็นเกาหลีอ่ะ
เออ ดูซีรีส์ก็เกาหลีทำความ
โอ๊ย
พี่จะไม่ไหวแล้วนะพี่จะถอดกางเกงในโชว์แล้วนะ
สะอาดก็แบบเกาหลี
ไม่น่ารักเลย
คือผมเป็นคนผิวแห้งครับแล้วก็ตอนที่ผมไปเที่ยวประเทศนั้น
ไปหา
ไม่รู้จักกันตอนนั้นไม่รู้จักกันก็มีคนแนะนำครีมตัวนี้
มันไม่พอใจอย่างแรง
ซึ่งที่นู่นอ่ะมันอากาศแห้งมันมี
เอออากาศดีที่นู่นนะ
มันมีหิมะแล้วแบบผิวมันจะแห้งเขาก็เลยทำครีมที่มันมอยเจอไรเซอร์ดี
เออ
เราก็เลยแบบแล้วเรา
ไปบ่อยไหมเกาหลีไปบ่อยไหมฮะ
จริงๆแล้วไม่ไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่นะเขาเขาจะเขาจะมาหามากกว่า
จริงจังทุกอย่าง
โอ้ย
นัดนัดนัดหันมาคุยกับพี่ไม่ต้องหันไปคุยฝั่งโน้น
แล้วเขาก็เอาครีมมาให้แล้วผมก็เออก็จะทาทาก่อนนอน
เออเขาเอาครีมมาให้
เขาทายด้วยป่ะ
กี่ตัวกี่ตัว
แล้วก็ทำ
เขาทายด้วยไหม
กี่ตัว
มาร์กหน้าบ้าง
เขาทายด้วยไหม
บ้าเขาเราก็ทาเองอะไรเงี้ย
เอาจริงๆนัดเอาจริงๆพูดมาจากใจเขา
เขาสอนเขาสอนทาหรือเปล่า
เขาทาให้เหอะ
ทาให้เราไหม
ไม่นะ
เออไปต่อ
ต่อต่อต่อ
ไอ้นุ่นไอ้นุ่นเขินไอ้นุ่นเขินเป็นแฟนนัดแล้วนะ
พ่อของปากหอมคอ
ทั้งคู่ฮะโตแล้วชีวิตต้องมั่นคง plan ตั้งเป้าสร้างธุรกิจจะได้รวยก่อนอายุสี่สิบใช่หรือไม่
ไม่ใช่ทั้งคู่เลยไม่มีการตั้งเป้าอะไรกันเลย
คือตั้งเป้าอะตั้งค่ะแต่คงไม่ไม่แบบไม่สี่สิบแล้วรวยใช่ไหมคะมันไปมันว่ามันเป็นไปไม่ได้ในยุค
อืม
ใช่ใช่
ปัจจุบันแต่ถามว่าเราเราก็ด้วยความที่เป็นอาชีพนักแสดงทั้งคู่เราก็คงต้องหาอะไรเผื่อเผื่อเราไว้เพราะถามว่า
อืม แล้วพี่คิดจะทำอะไรไว้
คือนุ่นมองว่ามีมีรุ่นพี่เขาขายเพชรอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เหมือนแบบเปรยๆให้เราฟังว่าเฮ้ย มาทำกับพี่ไหมถ้าวันนึงได้มาทำก็อาจจะแบบอาจจะต่อยอดจากนั้นอะ
เฮ้ยหนูว่าถ้าพี่ทำเกี่ยวกับแบบจิวเวลรี่อะไรเงี้ยกำไรดีมากที่
ได้ ใช่
อืม
บ้านอ่ะคือทำอยู่
เออ
ขายทับทิมกรอบโอ้ยขายดีแม่ได้กำไร
จิวเวลรี่ตรงไหนวะเดี๋ยว
หม้อหนึ่งพันห้านะ
เออ
โอ้ยมันคนละทับเทม นัดล่ะนัด
ครับผมว่าถ้าจะคิดว่าอยากจะรวยอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันมันมันยากอะผมว่าเรา
อืมอืม
ยาก
เราโฟกัสที่แบบทำตรงนี้ให้ดีที่สุดดีกว่าแล้วถ้ามันจะรวยขึ้นมามันก็มันก็คงจะดีเองแต่
มีสนใจอะไรเป็นพิเศษไหม
คิดจะแบบเหมือนไปเป็นครูสอนภาษาอะไรไหม
อันนั้นมันเป็นเหมือน backup มากกว่าผมรู้สึกเราต้องมี backup ว่าสมมุติอยู่ดีๆมันไม่มีอะไรทำจริงๆเราจะเราจะอยู่ยังไงเราจะทำอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็
คิดจะไปอยู่เกาหลีหรือว่าคิดจะอยู่ไทย
อืม
เออ
คือจริงๆผมก็ชอบอยู่ไทยแหละแต่ว่ามันผมแค่เห็นว่าที่เกาหลีอะตอนนี้เขากำลังต้องการครูสอนภาษาเยอะมาก
โอ้ย
ภาษาอะไรภาษาอังกฤษหรือภาษา
ภาษาอังกฤษครับเหมือนประเทศเขากำลังเริ่มเริ่มเปิดแล้วเหมือนแล้วเขาก็จ่ายดีด้วยแล้วมีที่พักอะไรให้ด้วยเราก็คิดเหมือนกันเฮ้ยถ้าสมมติเราไม่มีงานเราก็เราก็
อ๋อภาษาอังกฤษ
อืม
ไปอยู่ที่นั่นก็ได้อะไรเงี้ยเราก็แบบไปไปสอนภาษาอะไรเงี้
อืม
อ
ยก็ดู
ื
ชิลดีอะไรเงี้ยเราก็
ม
คุณได้ภาษาเกาหลีบ้างไหม
ต้องคิดว่า
เออ
มีช่วงหนึ่งเราก็หัดนะเราก็เริ่มพยายามเรียนอยู่
พูดกับหนูเล็กนิดนึงได้ไหมฮะ
อ่า
ผมเกลียดคุณอย่างนี้
เอาคำอื่นเอาคำอื่น
<laughs> อ๋อ
ผมไม่ได้เรียนคำอย่างนั้นพี่ผมพยายามเรียนคำดี
อ๋อ ถ้าเจอแม่เขาคุณจะทักทายแม่เขา
ๆเราก็จะต้องแบบ
เออ
ก็ต้องแบบโค้งก่อนอะไรเงี้ย
เออ
เอา
แบบ
ทำให้ดูทำให้ดูได้ไหมฮะ
เอาสมมติเป็นแม่ยอมเป็นแม่เลย
ต้องแบบ
ตูดนะ
เอ่อ 사랑해요 โอ마해요 안녕하세요 แล้วก็แบบอะไรสักอย่างประมาณเนี้ยครับ
โอเคมากอดกอดกอด
อะไร
แล้วเราก็แบบ
ยอมด้วยนะเออ
มันก็แบบไอ้ทั่วไปแหละครับแบบขอบคุณอะไรขอโทษอะไรอย่างเงี้ยสมมุติเราทำอะไรผิดอะแค่แบบ
อ๋อก็ได้คำแบบว่าหลัก
ใช่หรือคำที่มันภาษาอังกฤษมันจะมีหลายคำที่มันคล้ายๆกับกับ
เขาทับศัพท์อะเนาะ
เกาหลีมากเช่นแบบแซนด์วิช
อ่า
ๆแปลว่าอะไรอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยแซนด์วิช
แซนด์วิช
แซนด์วิช
อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีหลายคำที่แบบเราแค่คำที่อังกฤษที่เขาใช้เราก็จะรอดแล้วอะไรเงี้ยก็แบบพยายามคือตอนแรกเรากะจะไปช่วงโควิดไงแต่ดันมีโควิดก็เลยแบบก็เลยอด
อ๋อ
อืม
อืมทั้งคู่ครับอยากสร้างครอบครัวให้สมบูรณ์มีความสุขอย่างที่ฝันไว้ใช่หรือไม่อืม
ใช่ทั้งคู่เลย วางแผนจะแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่
คือผมยังรู้สึกตัวเองยังยังไม่พร้อมด้วยผมรู้สึกว่าอย่างอย่างเขาอยู่เกาหลีเขาก็มีงานของเขาแต่ถ้าสมมติเราแต่งงานกันเขาก็คงต้องมาอยู่นี่นะสมมุติเราก็กลัวอยู่ดีเราไม่มีงานอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องลำบากกันหมดอะไรเงี้ยเราควรจะให้ตัวเองมั่นคงกว่านี้ก่อนใช่ครับ
อืม อยากให้มั่นคงกว่านี้ อืม
นุ่นล่ะอยากมีลูกกี่คน ถ้าเริ่มมีได้ปุ๊บ
อยากมีสองคนค่ะ
ชายผู้ชายหรือผู้หญิงครับ
โห
คือคนแรกอะที่คุยกับหลุยไว้อยากมีคนแรกเป็นผู้หญิง แล้วก็อีกคนเป็นผู้ชายอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แต่คืออะไรก็ได้ตอนนี้
พี่นุ่นทำแฝดเลยดีไหมอ่ะ
เพราะยังไม่มา
<laughs> ตอนนี้ยังไม่ได้ปรึกษาหมอจริงจังในการมีลูกอะไรเงี้ยแต่เราก็มีความรู้สึกว่าเออเราก็ยังไม่ได้ถึงขั้นที่จะแบบ อายุเยอะขนาดนั้นที่จะต้องปรึกษาแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ขืนใจกันไปก่อน
อืม
ขืนใจกันไปก่อน
ฝืนใจกันไปก่อนเผื่อได้
เออ
ขืนใจกันไปก่อนเผื่อวันนึงแบบว่าเออนุ่นอยากเดินเข้าไปบอกหลุยแล้วแบบหลุยนุ่นท้องอะอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อติด
อยากได้ฟีลเหมือนตอนวัยรุ่นอะ
แล้วอยากให้พี่หลุยอยากให้พี่หลุยตอบเราว่ายังไง
รับผิดชอบไม่พอพอให้เขาดูเสร็จอยากให้เขารับผิดชอบเราอะ
เออ
นุ่นท้องอะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
แล้วถ้าเกิดว่า
แล้วแล้วพี่หลุยทำต้องทำหน้าไง
ใครเป็นพ่อของเด็ก
นี่เราเราเล่นละครเยอะไปป่ะ เราต้องชอบซีนอะไรแบบนี้ในละครใช่ไหม
นี่คือคิดเป็นฉาก
ใครพ่อของเด็กออกมาแล้ว
คิดเป็นฉากเลยอ่ะ
เออเป็นซีนอะ
อยากให้ทั้งคู่ค่ะคือคือคนทุกวันนี้เครียดแล้วก็รู้สึกท้อกับชีวิตไม่ว่าจะเรื่องปัญหาชีวิตเรื่องทุกอย่างอ่ะอยากให้ทั้งคู่เนี่ยให้กำลังใจคนที่กำลังท้อแท้ในชีวิตหน่อยให้เขาเนี่ยมีกำลังใจที่ฮึดสู้ขึ้นแล้วก็ยิ้มกับชีวิตได้อีกครั้งค่ะ
คืออย่างของนุ่นมีความรู้สึกว่าเราอยู่กับความทุกข์อยู่แล้วอะค่ะถ้าเรายิ่งคิดคิดคิดไปไม่มีอะไรดีขึ้นมาในวันที่นุ่นบอกทุกคนอย่าทุกข์อย่าทุกข์แต่เราก็ทุกข์
อืม
แต่ถามว่าทำไมในอีกมุมนึงเรามีความรู้สึกว่ามัน มันต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะยิ่งสภาวะโควิดตอนนี้มันไม่ใช่เพราะว่าคนใดคนหนึ่งกำลังลำบากลำบากกันหมดถ้าเรามองว่าเฮ้ยทำไมเราทุกข์จังคนอื่นก็ทุกข์เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราเข้าใจในจุดนี้เราจะเข้าใจได้ว่าปัญหาอยู่ที่เราอยู่ที่ความคิดเรา
อืม อืมค่ะนัดล่ะคะ
อืม
เวลาว่างก็นั่งสมาธิมันก็จะช่วยได้นะครับแล้ว
เออ
นัดดูหล่อเนาะ
ก็
น่าจะช่วยได้
<laughs> ใช่ครับก็คือมันจะทำให้เรามีสติแล้วก็คือมีอะไรที่แบบ มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วเราก็ต้องยอมรับมันอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็จะเป็นช่วงหนึ่งของชีวิตแหละมันก็ไม่มีใครที่ลำบากตลอดไปแล้วไม่มีใครที่
อืม
ใช่
สุขสบายตลอดไปมันก็จะปนๆกันไปครับ
อืม
อืม
อืมค่ะ
อ่ะอยากให้ทั้งคู่ฝากผลงานฮะหรือว่ามีทำอะไรให้เราได้ติดตามกันอีกไหมฮะ
ก็วันนี้จริงๆก็เป็นวันที่พยากรณ์ซ่อนรักจบแล้วนะคะตัวตัว
ครับ
อ๋อจบวันนี้พอดี
ละครทุกตัวก็เฉลยออกมาหมดแล้วว่าสุดท้ายแล้วใครคือคือผู้ร้ายจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ของนุ่นก็น่าจะมีเร็วๆนี้ยังสรุปกันอยู่แต่ว่าน่าจะเป็นเอ่อพรหมลิขิตภาคสอง
อืม
ภาคต่อจากบุพเพอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ
ค่ะ
อื้
ดี
มนัดครับ
ครับนัดก็มีเรื่องพยากรณ์ซ่อนรักนี่แหละครับก็เรื่องบุญหล่นทับครับทางช่องสาม
อืม
ค่ะ
เรื่องนั้นเรื่องนั้นยังเป็นพระเอกอยู่นะไม่ได้ร้ายไม่ได้ร้าย
เออ เออเออ
อ๋อ
เพื่อคนอยากดูเปลี่ยนบ้าง
กำลังจะ on air ใช่ไหมคะ
ตอนแรกก็จะ on แต่เหมือนเลื่อนไปคงรอจังหวะที่พอดีอะไรเงี้ยแล้ว
พูดแล้วฝากอีกเรื่องนึงได้ไหมคะค่ะ
ได้ฮะ
ช่องสามเอ่อพิภพหิมพานต์ค่ะ
อืม
ละคร
ใช่เพราะว่าเล่นอันนี้มีหลุยกับน้องแยมแล้วก็นุ่นเล่นด้วย
อ่า
อื ม
เพราะว่าจริงๆก็มีมีใกล้ๆจะออนแล้วตอนนี้
ฮะ
เอาละครับก่อนจากกันค่ำคืนนี้ครับมีคำคมดีๆมาฝากครับไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ตามนะครับให้ยิ้มสู้ไว้ครับเพราะถ้าเรายังยิ้มไหวเราก็จะผ่านปัญหานี้ไปได้แน่นอนครับเหมือนทั้งสองท่านนี้ครับที่มาแชร์เรื่องราวดีๆในรายการของเราวันนี้ครับขอบคุณนุ่นกับนัทมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณค
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณ
รับ
ครับ
ค่ะ
และต้องขอขอบคุณเลยค่ะ ขอบคุณเฟอร์นิเจอร์สวยๆนะคะ จากบริษัท Cotro Design จำกัดค่ะ แล้วก็ เอส บี Design Square ด้วยนะคะ
และสามารถดูรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ช่อง Anne Channel นะฮะกด Subscribe ก็ด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดความสนุกสนานจากพวกเรานะฮะวันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกับพวกเราได้ใหม่ทุกคืนวันจันทร์กับรายการ
เทปติด
เสือสิงกระทิงซ่า
เสือสิงห์กระทิงซ่าลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ